สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้ พ้อกันทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ พามาเบิ่งทีมงาน ขวัญใจนายหัวนะครับ ทางโน้นเกษตรพี่น้อง เอา คือมาพี่บาทนี่ <laughs> เข้าใส่เข้านี่ อ๋อ สวัสดีครับโอ้คือได้แล่นเกี่ยวมาทางนี่ ไปเทบ่โอ้มาแต่ไปเทครับทางนี้ทางเขา เออ ผู้โซ่พี่น้องพี่โซ่โอ้ ตอนนี้เป็นหัวปลาดุกนะครับ หัวปลาดุก อ่าพี่ไฟเตอร์นะครับไฟเตอร์นี่จัง อ่า หก เอ็ม หก หนึ่งนะครับ สองหนึ่งศูนย์ เสียไส้ อ่ารถดำแล่นสองคันนะครับอ่าถามผู้บ่าวอาจว่าแล่นสองคัน สองสี่ศูนย์ ผู้บ่าวอุ้ย ไปตามเขาไปเบิ้งเลยพี่น้อง โอ้เขามาในป่าพี่พี่น้องเลย ผม ว่าจะขี่รถเข้ามาผมย่านรถผมติดนะครับ เลยยางเข้ามาพี่น้องโอ้ยฝนก็สิมาพี่น้อง สิได้จะคลิปบนนี่ อ่ะไป ใกล้แล้วครับได้ยินเสียงแล้ว โอ้ยางจนสิถึงแมคโครแล้วพี่น้องฝนก็สิมา ลืมห่ม ก็เลยออกมาเอาห่มซะก่อนฝนสิห้ำ ทางยัง ยังแล่นได้อยู่ครับทาง เอาน่าจะไปเที่ยวคนลมฟังนะครับ โอ้ อ๋อ ฝนก็สิตกพี่น้องงานเข้างานนี่ละ โอ้ฝุ่นขาวจานผ่านมาแล้วครับ ฝุ่นทงหน้าพี่น้องฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วนะครับ โอ้ เออ มาเว้ย รถไถยานฝนครับรถไถยานฝน แต่งทางไปน้ำครับ มันอยากเนิดแน่บาดนี้ฝนตกใส่ก็สิบ่เท่าไหร่ละมั้ง โอ้ โชเฟอร์ว่าเอาฝนมาน้ำบ่ว่าซั่นโอ้ย อ่ะ เพิ่นกำลังแต่งทางครับ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก เออท่ามกลางสายฝนพี่น้อง อยู่กับมาร์คซิกนะครับ โกเบโก้ อ่า เอช เค สองร้อย มาร์คซิกหรือว่ารุ่นหกนะครับ ขวัญใจนายหัว เอ้ยขุดเอาคู่สาตัวนี้ เอา สิใครเนาะผู้นั่งอยู่ในรถ <laughs> เออเอา ล่างครับสวยเก่าๆรถก็ได้ เออ ฝนตกแล้วพี่น้องจักว่าสิไทยทำได้สำไหนนะครับ ย่านเด้พี่น้องฝนตกนี่ นะครับ เอาลุยกันรถพี่น้องท่ามกลางสายฝน ว่าหันตกบักแห้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็บ่โดนครับ รถดำแดนสองคันพี่น้องมื้อนี้ มื่นแล้วมื่นแล้ว เอามักซิกครับ มักซิก อ่ารุ่นหกนะครับพี่น้อง อ่าทีมงานนายหัว และทมทีพี่น้อง ทีมงานขวัญใจนายหัวทีมงานทางบ้านหนองฟ้านะครับตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง อ่าขุดเอาคู่สานะครับ อ่ามันก็ง่ายอยู่จังน้อยนะครับคู่สานี่ รถบ่ลมนะครับรถแมคโครเฮามันสิบ่ลม บ่เศร้าครับบ่เศร้าฝนบ่เศร้านะครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับลิ้นมาเรื่อยๆว่ากับบ่ถึงกับแห้งนะครับ รถดำแลนสองคันพี่น้องเท่เขาละหม่องนะครับ อ่า ผู้โซ่หัวปลาดุกครับ ผู้บ่าวอุ้ย แต่ว่าเมื่อนี้โชเฟอร์คือผู้บ่าวอาร์ตนะครับ ผู้บ่าวอุ้ยขับรถไถครับ สองสี่ศูนย์เอา เริ่มสิมีอาการมืนแล้วพี่น้อง อ่าดีอยู่ว่ามันบ่ลมนะครับ อืม อืม แล่น ในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าไปถมคนละหม่องนะครับ รถสองคัน ทีมงานเฮาแล่นมื้อนี้ เอา ฟรีแล้วครับ มื่นแล้วมื่นแล้ว อ่างานเริ่มสิเข้าทีมงานเฮาแล้ว <laughs> เอา มื่นแล้วครับ โอ้ อ่ะอยากมีเคลื่อนควนจักหน่อยนะครับสำหรับ แมคโคร ใส่ งานมาโดนนะครับ อาจจะมี หลวม จักหน่อย อ่า น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครับ เนี่ยยี่สิบปลายๆ ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ หก ดี สามสี่ นะครับ สำหรับรุ่นนี้พี่น้อง หกสูบ Direct Injection ร้อยสี่สิบห้าและพลังมานะครับ อ่าไฟเตอร์ครับ เอา เอาเบิร์นแล้วครับ เออ อ่ายังไปได้นะครับ ร้อยสี่สิบห้าพลังมา ปั๊มมือใส่เคสามวีครับ สำหรับปั๊มนะครับใบแท็กนี่แปดสิบเซน ใส่ลูเรือรองรับการกระดกเจ็ดลูกเฉลี่ยสองโตนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับ ปุงจีนะครับ ขวัญใจนายหัว เมื่อนี้ขุดเอาคู่สาครับเมื่อนี้ขุดเอาคู่สาพี่น้อง ก็บ่หลายเที่ยวครับประมาณ เก้าสิบเที่ยวนะครับ แต่ว่าทีมงานเพิ่นก็เรียนไปแต่เช้าคนละพี่น้องผมก็เพิ่งเข้ามานี่ประมาณบ่ายสามนี่ผมมานะครับ เพิ่นก็เรียนไปได้หลายแล้วนะครับประมาณห้าสิบกว่า เพราะว่ารถดำแล่นสองคันนะครับทีมงานเพิ่น แล่นสองคันมื้อนี้นะครับ ทีมงานทางน้องฟ้าพี่น้อง ขวัญใจนายหัวนะครับ อ่าเพิ่นขุดเอาคู่สาออกนะครับ คู่สานี่ขุดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เป็น โกเบโก้นะครับ เอช เค สองร้อย Mark หก หรือว่ารุ่นหก นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็น วาย เอ็น สิบ นะครับ วาย เอ็น สิบ อ่า Dynamic Acela จักวางเลยเนาะ <laughs> Dynamic Acela หรืออย่างนี้ล่ะพี่น้องโอ้ อ่านบ่ออกปานใดดอกอังกฤษก็ได้ อ่ะมาแล้วครับ อ่าของมันเร็วนะครับ หัวปลาดุกมึงเป็นยังไงพี่น้องมื่นรวยๆบ่ อ่าผมว่าบ่อยู่ละทางมื่นน่ะ เอา บ่อยู่แล้วครับมื่นอยู่แล้วนะครับ งาน สองร้อยสี่สิบครับ เพราะมันเร็ว มิตซูบิชิ อ้าว อ้าวงานเขาครับขันฝนตกลิ้น อ้าว บืนกันหน่อยบืนกันหน่อย อ่ะยังมาได้ครับยังมาได้ ชุบ อ่ะมีโหลดนะครับมีโหลดพี่น้อง ศูนย์จุดแปดศูนย์ สำหรับปุงกีนะครับ อ่าแต่ว่าไฟท้ายเพิ่นติดอยู่นะครับอ่าไฟการไฟท้ายการทำงานของเพิ่น อ่าจัดเต็มกล้องครับจัดเต็มกล้อง <laughs> เอาหนักๆสี่หมื่นบ่บาทเนี่ย เอาบ่อยู่แล้วครับทางหมื่น น่าจะเป็นเจ้าของ พื้นที่นะครับเจ้าของสา เจ้าของหน้านะครับ เพิ่นอยากได้เอาฟังนั่นออกนะครับ เพิ่นอยากได้ฟังนี่นะครับนี่ฟังนี่เพิ่นสิเอาออกให้มันไปจดกันทั้งนั้นนะครับ อ่ะคุยกันเบิ่งกับโซเฟอร์ครับ หมื่นหมื่น หมื่น อ่ะถอยก่อนครับตั้งหลักไหม ไฟเตอร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ หก เอ็ม หก หกหนึ่ง อ่ะอยากมีอาการอยากโหลดจักหน่อยอยู่พี่น้อง โอ้ อ่ะ อ่าแถวบ้านเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นหนองฟ้าหน้าโพนะครับ บ้านสะอาดบ้านหนองพักแวน อ่าโน่นเกษตรนะครับทางหนองกรุงบาโคหนองไผ่ หนองแง่นนะครับสีเสียด อ่ะทีม ผู้ใดสนใจอยากได้หินหินนะครับบ่ว่าจะเป็นดินเป็นหินเป็นลูกลัง หรือว่าสิรับขุดสระนะครับ อ่าถมที่ จกต่อมั่งป้าพี่น้องอ่าสนใจติดต่อเพิ่นได้นะครับ สำหรับทีมงานขวัญใจนายหัวแม็คโค ทีมงานทางหนองฟ้านะครับ ศูนย์หกหกครับ ศูนย์หกสองศูนย์สองศูนย์สองนะครับ นี่เบอร์โทรเพิ่นนะพี่น้อง ไป หมื่น อืม อ่ะฝนก็ หายไปแล้วนะครับฝน มาหันกับมาบึ้มบึ้มข้าวเดียวพี่น้อง เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับสำหรับรุ่นนี้พี่น้องมาร์คซิก หรือว่า วาย เอ็น สิบ นะครับ ร้อยสี่สิบห้าพลังม้านะครับ หกสูบ Direct Injection อ่ะใครจังน้อยแล้วพี่น้อง อ่ะบ่ใครหมื่นเท่าไรแล้ว เพิ่นว่าประมาณร้อยนะครับร้อยกว่าร้อยกว่าเที่ยวอยู่ อ่าบ่น่าจะเสร็จมื้อนี้เพิ่นว่าสำหรับโชเฟอร์นะครับ นายหัวแมคโคร ทีมงานบ้านหนองฟ้าเด้อพี่น้องสนใจสิใช้บริการเพิ่นกะ โทรไปเว้าไปคุยไปจากับเพิ่นได้นะครับ นี่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์หกหก อ่าศูนย์หก สอง ศูนย์สองศูนย์สองพี่น้องเออ นี่เพิ่นรับเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นงานรถไถ รับปลูกอ้อย สอบถามรายละเอียดได้ครับ อ่ารับขุดสาถมที อ่าหรือว่าต้องการหินลูกลัง อ่าโทรไปสอบถามไปบอกไปคุยเพิ่นได้ครับนายหัวแมคโคร ทีมงานหนองฟ้านะครับ ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง อ่าบ้านไกลเรือนเชียงเฮานี่นะครับ อ่ะจัดเต็มสปีดครับเต็มกล้อง เอายังมีแถมอีกบ่ แถมอีกครับแถมอีก เอ้ย ปูนโจโก้พี่น้องเอ้ย เอา อ่ะ อยากมีอาการเป๋จังน้อยอยู่นะครับ อ่ะว่าจะพาไปเบิ้งหมองคนเทครับ ย่างออกมา ก็ย่างเข้าไปทางบ่อรถแมคโครเพิ่นก็ โอ้สองร้อยเมตรพุ่นละพี่น้องย่างเข้าไป เมื่อยแอแลคือกันละย่างก็ได้ โอ้ โอ้ รถไถเพิ่นออกมาจอดทางนอกตัวนี้ โอ้โอ้โอ้บ่เห็นบ่เห็น <laughs> อ่ะเหลืออีกสีดำครับ โอ้เพิ่นเอามาถม อยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับอ่าเฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้า โอ้คืองัดคักแทนกอไผ่อ่ะ ตาเด้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากกันซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องอ่าเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ